ใครที่มีตีนกาหน้าแก่ฟังคลิปนี้แค่1นาทีอาจจะช่วยเปลี่ยนตัวคุณได้ ลูกค้าบอกว่าอายุ 53 ปีเคสนี้ 53 ปีนะครับ เปิดใจใช้มา 2 ขวดแล้วผิวนุ่มขึ้น ริ้วรอยตื้นขึ้น เซรั่มดีจริงๆค่ะ จะใช้ต่อเนื่องเพื่อผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้น เซรั่มตัวนี้ครับ Clean Anti Wrinkle Serum ใครที่มีปัญหาเรื่องของริ้วรอยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตีนกาเอยเส้นหน้าผากระหว่างคิ้ว หรือว่าแม้กระทั่งคอ ในนี้มีส่วนผสมของ Snap 8 ช่วยในเรื่องของริ้วรอย ใครที่ผิวแห้งขาดความชุ่มชื้นหยาบกร้าน เราใส่ไฮยาชนิด 8 โมเลกุลเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว เป็นฝ้ากระรอยแดงรอยดำจากสิวใช่ไหมครับ เรามีไนอาซินาไมด์เพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวลดเลือนฝ้ากระและการใช้ต่อเนื่องเหมือนลูกค้าท่านนี้บอก การใช้ต่อเนื่องเราใส่ส่วนผสมที่ออกฤทธิ์ในระยะยาว นั่นก็คือตัวเปปคอร์ซึ่งเป็นนวัตกรรมเปปไทด์โมเลกุลเล็กช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสติน ตัวนี้จะค่อยๆ กระตุ้นสร้างจะใช้เวลานิดนึง แต่การใช้ต่อเนื่อง จะทำให้ผิวเรียบเนียนมากขึ้น รูขุมขนกระชับขึ้น และริ้วรอยจะค่อยๆ ลดลงตามลำดับ เห็นช้าเห็นเร็วมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละบุคคล อย่าลืมเปิดใจลองใช้สกินแคร์ตัวนี้เพื่อการเปลี่ยนแปลงของตัวเองที่ดีขึ้นครับ